ให้เป็นเป็นคนออกแบบให้ผมเลย
ใหญ่เลย
นะ สวยมากสวยมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
แต่ว่าเอาฟิล์มออกไหมคะ
ได้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
กลัวมันล้ม
เดี๋ยวมันล้มผมต่อไม่เป็นเลย ต่อไม่เป็นเลย
แต่นี่ถ้าล้มน่าจะดีใจใช่ไหมจะได้มาอีก
อ๋อได้เลยมาได้มาได้ตลอด
ร้อนอ่ะ
มาได้ตลอดมาได้ตลอดเดี๋ยวมาเที่ยวได้เลย อ่านี่นี่นี่ เอฟ ซี ไอ้น้องไว้ตายนี่เป็นชื่อพี่เลย นะแต่มันจะใหญ่หน่อย เอาไว้ใส่ นะอ่านี่มอบให้น้องกับมือ
แชมป์โลก
มาเลยนี่ล่ะได้ไหมหนักหน่อยนะโอ้โห
โอ้โหกี่กิโลครับ
สิบสี่กิโลครับ
สิบสี่กิโล
โอ้ขอบคุณนะครับ
ครับ
โอ้ได้แบกแบบอย่างนี้เลยครับทุกคนคือแบบ ดีใจมากเลยครับ
ถ้านอนทับนี่ไม่ไหวนะ
ถึงมือรถถังจิตรเมืองนนท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับรูบิก สี่ร้อยแปดสิบ ลูกนะครับที่เป็นหน้าของรถถังนะครับเจ้าตัวปลื้มมากครับถึงกับจะยกเข็มขัดแชมป์โลกให้เลยทีเดียวครับภายหลังจากก่อนหน้านี้น้องอิคคิวหนุ่มน้อยเซียนรูบิกนะครับโพสต์คลิปลงในโลก TikTok นะครับทำ challenge ต่อรูบิกเป็นรูปหน้ารถถังจิตรเมืองนนท์นะครับนักมวยชื่อดังโดยมีการระบุครับว่าต่อรูบิก สี่ร้อยแปดสิบ ลูกเป็นรูปรถถังจิตรเมืองนนท์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่รถถัง จนโลกออนไลน์นะครับเข้าไปดูและแชร์เป็นจำนวนมากครับถึงขั้นรถถังจิตรเมืองนนท์เข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่าขอซื้อรูบิกอันนี้ได้ไหมล่าสุดนี้ครับน้องอีคิวโพสต์คลิปครับรถถังจิตรเมืองนนท์บอกน้องอีคิวว่าให้เอารูบิกไปส่งที่บ้านเนื่องจากรถมาแตงของรถถังไม่สามารถใส่รูบิกทั้งหมดได้น้องอีคิวดีใจมากครับที่จะได้ไปเจอพี่รถถังตัวเป็นๆถึงบ้านจากนั้นได้ขนรูบิกนะครับหน้าของพี่รถถังเนี่ยขึ้นรถกระบะตู้ทึบไปถึงหน้าบ้านพี่รถถังจิตรเมืองนนท์เลยเมื่อรถถังเห็นรูบิกเนี่ยนะครับหน้าตัวเองเนี่ยก็เห็นกับตาครั้งแรกครับก็อึ้งเพราะเหมือนมากแถมยังบอกว่าปีหน้าเปิดวิลล่าจะเอาไปตั้งที่วิลล่าที่มีนบุรีครับเป็นวิลล่ากลางทุ่งนานะครับมีค่ายมวยมีสวนสัตว์มีของเล่นและยังจะให้น้องอีคิวเนี่ยเป็นคนออกแบบให้อีกด้วยครับจากนั้นเนี่ยมีการมอบกางเกงมวยของตัวเองพร้อมกับลายเซ็นให้กับน้องอีคิวนะครับแล้วก็ขอกอดนะครับไอดอลในดวงใจด้วยพี่รถถังเนี่ยนะครับยังมอบเข็มขัดแชมป์โลก ONE Championship ของตัวเองน้ำหนัก สิบสี่ กิโลกรัมให้น้องอีคิวด้วยเพราะไม่คิดว่าจะมีใครทุ่มเททำให้ถึงขนาดนี้แต่ก็เป็นเพียงการมอบให้เป็นเพียงพิธีเท่านั้นครับเนื่องจากรถถังเนี่ยยังต้องใช้เข็มขัดเส้นนี้ในการปกป้องแชมป์โลกต่อไปครับ